สำหรับงัวตัวนี้ก็ผสมซุปเปอร์Xไว้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้แหละเอาซุปเปอร์Xเข้าไปใส่อีกนะครับ จักเดือนแล้วครับท้องตัวนี้
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าน้องบอลได้ตรวจไหมครับ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วรับประกันท้องให้อยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับรับประกันทองครับ
รับประกันท้องคือกันนะครับพี่น้องตัวนี้ท้อง6 เดือนแล้วอันนี้เขาตรวจท้องไหมครับ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วก็คือรับประกันท้องให้อยู่เนาะ
แมนครับ
รับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องเอาจังตัวนี้น้องบอลห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับวันนี้บุญชูกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิง งัวอยู่คอกน้องบอลนะครับพี่น้องครับสำหรับคอกงัวของน้องบอลนี่ก็พิกัดอยู่ที่บ้านโคกลีนะครับพี่น้องตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับวันนี้น้องบอลมีงัวท้องมาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้สนใจโครงสร้างใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นงัวออกสายหูฮินดูบาซินนะครับพี่น้องครับแต่ว่าท้องพอใดเดี๋ยวจังไปเบิ้งกันเนาะซึ่งนอกจากงัวแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดกำลังที่มองหาควายนะครับพี่น้องครับสายพันธุ์ดีๆนะครับพี่น้องครับควายงามๆเนาะครับเนาะน้องบอลก็มีมาให้นะครับเด้อเขาจะเอาเป็นช่วงหลังจากงัวกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับก็ให้เบิ้งทั้งงัวทั้งควายไปเลยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก่อนอื่นกลับไปพูดคุยทักทายกับทั้งน้องบอลกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาน้องบอลครับมื้อนี้มีงัวมาให้จักโตครับที่เปิดราคา
สองตัวครับสองตัวครับ
2ตัวเป็น ตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
แมนครับ
เป็นงัวท้องทั้ง2ตัวบ่
แมนครับท้องสองตัวครับ
เป็นงัวท้องทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับพี่น้องโครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่ท้อง2ตัวเอาตัวนี้ท้องพอได้ครับนี่
ตัวนี้ ท้องเจมบอลครับ
เจมบอล TK007 นะครับได้จักเดือนแล้วครับน้องบอล
โอ้ย นี่ได้6 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง6 เดือนแล้วอันนี้เขาตรวจท้องไปครับ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วก็คือรับประกันท้องให้อยู่เนาะ
แมนครับ
รับประกันท้องให้นะครับพี่น้องเป็นท้องที่ไหนครับนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ผ้าให้เบื้องทายยางไปน้ำนะครับเป็นงัวท้องที่ 2นะครับพี่น้อง
พอดินพอดินลูกพอดิน ไปยางเร็วยางเร็ว
ตรวจท้องให้แล้วนั่นแหละการทกขาเป็นยังไงครับพี่น้อง
ยางเร็ว
นี่แหละ การเดินสง่างามขึ้นกันแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เอาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้แบบโครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็ผสมพอบามันเข้าไปนะครับพี่น้องครับเติมเนื้อเติมหนังให้มันอีกเนาะนี่มาเบิ่งว่าตัวนี้น้องบอลเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ผม เปิดไว้60ครับตัวนี้ต้องมาร้องได้ครับ
เปิดไว้ที่60นะครับพี่น้องครับ 60 สำหรับงัวตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ใส่พอบามันที่ว่าเนื้อหนังหลายๆเข้าไปนะครับพี่น้องครับลูกก็จะออกมาสวยขึ้นกันล่ะเพราะว่าตัวนี้นี่มันได้ความดำความบดทั้งหูทั้งขาเนี่ยเขาลึกเลยนะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้
เอาน้องบอลฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
061
ครับ
158 5219ครับ
52 219นะครับพี่น้อง เอานี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เฟรมใหญ่ๆเอาไปรุ่นเมืองลูกครับพี่น้องครับอันนี้รับประกันทองให้แล้วล่ะ นี่นะครับพี่น้องกับบดเต็มส่วนทุกส่วนคือกันล่ะครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวจะพายางบนเบื้องส้นไทยครับพี่น้องเอาบัดนี้มีตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวกสิพาพี่น้องยางไปเบื้องทางพุ่นนะครับเนาะ เดินไปนี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ น่าจะเป็นงัวสาวด้วยพี่น้องเด้อท้องแรกนะครับพี่น้อง
สาวทองแรก
นี่แหละโอ้ตัวนี้สูงใหญ่คือกันครับพี่น้องครับ
เฉิด
สูงเกือบข้ามกันกับตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องเอาตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่น้องบอลได้วัดบ่
ผมสูงนี่150กว่าแล้วครับ
150กว่าเลยล่ะครับพี่น้องครับเอา ยกก็เป็นสายลูกกระทบคือกันนะครับพี่น้องครับ จังตัวนี้นี่น้องบอลนี่ผสมพอได้ไหมครับ
ตอนนี้ผสมไว้ซุปเปอร์เอ็กไว้ครับ
สำหรับงัวตัวนี้ก็ผสมซุปเปอร์เอ็กไว้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้แหละเอาซุปเปอร์เอ็กเข้าไปใส่อีกนะครับ จักเดือนละครับท้องตัวนี้
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าน้องบอลได้ตรวจไหมครับ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วรับประกันท้องให้อยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับรับประกันทองครับ
รับประกันท้องคือกันนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่พระเบิ้งส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่แหละเสน่ห์ของสายหูหรือว่างัวที่มีเลือดกระทบมากครับพี่น้องครับมันก็ติเป็นวัวโครงสร้างที่ใหญ่นะครับเนาะยาวๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยววนเบิ้งส่วนท้ายทางนั้นพี่น้อง นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้มาเบิ้งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ
ยังดี
เอา ตัวนี้น้องบอลเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้65ครับต่อรองได้ครับตัวนี้
เปิดไว้ที่65ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละเดี๋ยวเบิ้งส่วนหน้าเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับพี่น้องครับทายยางกับพ่อได้เห็นแล้วเนาะ นี่นะครับเด้อใครอยากจะได้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ตำหนิบ่มีครับ
ไม่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ตัวยาวที่ครับพี่น้องผสมทองซุปเปอร์เอกเลยครับพี่น้องเด้อตัวนี้นี่แหละผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ก็โทรมาเอาครับพี่น้องครับ นี่งัวสวยๆลำตัวยาวๆครับพี่น้องท้องพ่อพันธุ์ดีเด้อ นี่แหละ เอาให้เบิ้งมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับ น้องบอลสูงเท่าไหร่เอา
ผมร้อยเกือบ170แล้วครับผม
170ได้อยู่ดอกน้องบอลนี่พี่น้องเบิ้งงัวตัวนี้สูงยาวเข้าดีตะไนครับพี่น้องครับนี่แหละไปกำลังหางัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆเน้นโครงสร้างใหญ่ๆเนาะอยู่นี่น้องบอลมีมาให้2ตัวซึ่งก็เป็นงัวท้องทั้งคู่เลยเด้อครับเด้อ นี่แหละส่วนท้ายส่วนจิ๋มครับพี่น้องครับก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้เด้อเอานอกจากงัวอยู่นี่แล้วก็สิมีควายอยู่ทางทงนาเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับเนาะ เห็นควายอยู่หันจักตัวครับน้องบอลครับ
มีอยู่4ตัวครับ
สี่ตัวก็เป็นควายทองแล้วเนาะครับเนาะ
ครับกล้วยทองครับ
เห็นว่าควายทองแล้วก็มีนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องย่างลงไปเบิ่งควายอยู่ทงนากันครับพี่น้องครับบัดนี้ไป อันนี้แหละครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเบิ่งงัวของน้องบอลไปแล้วนะครับพี่น้องครับถือใจตัวได้กระทักไปเนาะสำหรับคลิปนี้นี่น้องบอลบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งควายครับพี่น้องครับนี่แหละควายตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละมีหลายตัวเลยเด้อครับเด้อพุ่นทางพุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ทางนี้ก่อนเนาะมีควายแม่ลูกน้ำเด้อครับเด้อเฮามาเบิ่งกันว่าราคาควายของน้องบอลนี่นะครับพี่น้องเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับหรือมีตัวใดที่ท้องแล้วท้องพอใดนะครับพี่น้องครับกติพามาเบิ่งเอาตัวนี้ก่อนเล่นบ่น้องบอล
ครับครับนี่ครับ
เอาควายตัวนี้รายละเอียดของควายตัวนี้ครับ
ความสูง135ครับลูกตัวสองในท้องครับ พอวันบ้านครับท้อง6 เดือนครับ
ท้องพ่อบ้านๆ
ครับ6 เดือน
6 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับผู้
รับประกันตำหนิครับ ครับนี่
รับประกันตำหนิให้เด้อครับเอากับเฮากับเบิ้งทายยางไปน้ำครับพี่น้อง
เดินนะครับ ครับ ถ่ายเบื้องถ่ายเบื้อง
ตัวนี้บ่เป็นตัวน้อยเด้อครับพี่น้องครับควายนี่อ่างใหญ่บักคักครับ
ครับ
เป็นในท้
ตัวที่สอง
องที่สองนะครับเนาะนี่
ครับ
ท้องกับควายบ้านๆครับพี่น้อง
ครับ
เอาก็ถือว่าบ่เป็นตัวน้อยแหละครับพี่น้องครับสำหรับควายบ้านๆเฮาเนาะนี่แหละตัวใหญ่ๆย่างคักแหละครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายเด้อครับเด้อ
ถ่ายเลยครับ
นี่ นะครับผู้ใดอยากจะได้ควายนะครับพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ส่วนหน้าส่วนขาก่อนนะครับพี่น้องครับนี่แหละลักษณะตามอัตลักษณ์ของควายไทยบ้านเฮาบ่ครับพี่น้องครับนี่แหละตาแต้มแก้มจ้ำปากคาบแก้วนะครับพี่น้องใครอยากจะเบิ้งอ่องหรือว่าเบิ้งบักเผากีบใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ หน้าเอิกตันๆใหญ่ๆแบบนี้กระโปงใหญ่ๆครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็เป็นควายบ้านๆนี่บ่ครับนี่
แม่ครับบ้านๆครับ
โอ้มันคือตัวใหญ่สิพี่น้องครับนี่เอาไปพัฒนาต่อได้เด้อครับพี่น้องเด้อหาพอดีๆใส่เข้าไปอีกครับแต่ว่าตัวนี้ท้อง6 เดือนแล้วเนาะน้องบอลเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เขาตรวจเขาล่วงไปครับ
บ่ทันได้ตรวจครับสามารถไปอยากไปชอบมาตรวจเบิ่งกันก็ได้ครับ
โอ้ตรวจเบื้องก่อน
ครับ
ถ้าสมมติว่าท้องเอาไป
ครับบ่ท้องบ่ให้ครับ
ถ้าบ่ท้องนี่บ่ให้เลยบ่ขายเลยเป็นเถอะ
ครับ
โอ้พี่น้องนี่แหละคือขายในราคาท้องแค่นั้นสรุปง่ายๆเนาะครับเนาะคันบ่ท้องนี่บ่ขายมันเถอะครับเบื้องวงเขาตัวนี้กว้างบักงามเด้อครับพี่น้อง นี่แหละบักเผาใหญ่ๆนะเอิกตันๆนี่แหละครับพี่น้องครับช่วงนี้ควายก็ถือว่าเป็นราคาครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานี่มีเงินมีทองเนาะ เอาน้องบอลครับตัวนี้ท้อง6 เดือนนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้10ครับสามารถต่อรองได้ครับ
กับ100,000นะครับพี่น้องครับต่อรองเอาครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้ ครับ
นี่เด้อผู้ใดสิทันนะครับพี่น้องครับอันนี้บ่เป็นควายตัวน้อยเด้อครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกกันแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
นี่ผู้ใดมักงัวเก่างัวครับผู้ใด อยากจะหันมาจับควายไปเล่นนะครับพี่น้องครับก็มาเอาตัวนี้ไปเลยเนาะนี่จะให้เบิ่ง บั้นท้ายเด้อครับพี่น้องเด้อตัวหนาดีบักคักครับพี่น้องครับเป็นควายที่ตัวใหญ่อ้างลึกนะครับพี่น้องนี่เด้อ
ครับ
เนี่ยนี่แหละพวกบือพวกเรื่องเป็นยังไงกับเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้เบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเนาะนี่แหละ
กีบเท้า
ถุงเท้าขาวๆเด้อครับพี่น้องเด้อกีบก็ดีๆสวยๆอยู่ครับนี่ นมก็สวยๆครับพี่น้องตัวนี้ ตัวเฉพาะทางไทยนี่ผมมักๆพี่น้องเต็มดีๆครับผม ควายท้องตัวแรกนะครับพี่น้องครับเอาไปตัวต่อไปสิเปิดตัวใดครับน้องบอลมานี่
ต่อไปเป็นแม่กับลูกครับผุดตัวนี้ก่อน
เป็นแม่กับลูกน่าจะเป็น แม่ลูกตัวผู้ นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่โอ้ตัวผู้นี่ก็โครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องมาเบิ่งควายจักเดือนได้จักปีนะครับพี่น้องครับนี่
ได้5 เดือนกว่าแล้วครับ
จักเดือนก่อนครับ
5 เดือนที่เขา6 เดือนแล้วครับ
5 เดือนกว่ามันก็โตใหญ่แท้น้องบอลอันนี้เป็นควายลูกที่ไหนครับนี่
ลูกตัวสองครับเอ้ยตัวนี้ตัวแรกครับตัวสองคาทองครับ
ตัวแรก โอ้ตัวแสดงว่าตัวสองผสมไว้แล้วเด้อครับพี่น้องนี่ละลูกตัวแรกเด้อครับเด้อ
ครับ
เอา นี่แหละผู้ใดอยากจะได้ควายแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับเนาะตัวใหญ่อยู่ด้วยครับควายสำหรับควาย5 เดือนเนาะ บัดนี้ เอาจังแม่นี่น้องบอลลูกที่2ในท้องนี่ผสมไว้ของตัวใดไว้ครับ
ผสมใบเพชรอุดรจูเนียร์ไปครับได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เพชรอุดรจูเนียร์ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับเด้อ
ครับ
อันนี้ควายสดๆอยู่นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้น้องบอลวัดแล้วอายุเท่าไหร่ครับนี่
ครับสดๆด้วยครับ อันนี้138ครับ
138นะครับพี่น้องครับก็ใส่เพชรอุดรจูเนียร์ไว้นะครับพี่น้องครับ
มีใบมีหลอดครับตัวนี้
นี่ มีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละใครอยากจะได้เดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้ ส่วนหน้าเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอาขาก้อนก็ได้พี่น้องครับนี่แหละพวกกีบพวกเล็บถุงเท้าขาวเด้อครับพี่น้องเด้อ
อ๋อวัดนี้
กีบก็ถือว่าใหญ่อยู่เดี๋ยวจะพาเบิ้งวงเขาเบิ้งส่วนหน้านะครับเนาะ
ยูซื้อหลายยูซื้อ บดินลูกบดินบดิน
ก็ให้พี่ให้น้องนี่ พิจารณาเอาจากคลิปนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละตาแต้มบ่แก้มจำบ่ปากเป็นยังไงขาวบ่นะครับพี่น้องครับหน้าเอิกอ่องเป็นยังไงนะครับเนาะนี่ใหญ่ๆแบบนี้ นี่นะครับเด้อก็ถือว่าเป็นควายที่หุ่นใหญ่เติบอีกตัวหนึ่งแหละครับพี่น้องครับส่วนสูงใกล้เคียง140ก็สามารถนำไป
บดินบดินลูกบดิน
ต่อยอดไปพัฒนาได้นะครับเด้อ
อีหลายอยู่พี่อยู่พี่
นี่นะครับพี่น้องกับเบื้องทายางทาก้าวขาไปน้ำครับพี่น้อง
ยังแล้ว ไปยังมา
นี่แหละด้านข้างด้านนี้เนาะ
ครับครับครับ
นี่ ควายเอกมันลบผมครับพี่น้องตื่นผมเนาะ
ตื่นกินไหมครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้อง
หนาตาเลยครับเชิด แม่บดินบดินบดิน
ครับผมเอาน้องบอลแม่ลูกคู่นี่ตัวผู้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้12ครับสามารถต่อรองได้ครับ
เปิดไว้ที่120,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้บอลควายตัวน้อยเด้อครับพี่น้องครับนี่โครงสร้างก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
บดินบดินลูกบดินบดินบดิน
นี่เด้อครับพี่น้องครับ
บดินบดิน
มื้อนี้น้องบอลก็มีทั้งวัวทั้งควายละมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมเนาะครับเนาะ
บดิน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 
ผู้ใดมักอันใดก็คือเขามาเลือกมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
บดินบดิน
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
ฟังนะครับ
บัดนี้ที่เห็นตัวใหญ่อยู่ข้างพุ่นมีควายตัวหนึ่งตัวงามๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องยางไปเบิ่งทางพุ่นปาน้องบอลมานี่
ครับครับครับ
เดี๋ยวให้น้องบอลเขาผูกควายไปหันนะครับนี่ผมก็สิพามาเบิ่งลูกตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง ไปมากะโทรเลยตามเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้ล่ะนี่ล่ะลูกมันตัวเมื่อกี้ครับผมนี่ ควายอายุ5 เดือนหนึ่งตัวบักไงตัวนี้เป็นลูกของควายบ้านนี่บ่ครับ
บ้านครับอ๋ออะไรไปไหน
โอ้มันคือตัวใหญ่แต่พี่น้องคุณแลนไวๆไปแล้วเอาพี่น้องครับกลับมาเบื้องหน้าคอก็เห็นตัวจริงๆชัดๆเนาะครับเนาะนี่ เอาผู้ใด
อ๋อว่าอย่างครับว่าอย่างครับ
นี่นะครับเด้อ เอา
ครับไปเบิ้งแม่นี่ครับ
พาไปเบื้องตัวนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เมื่อเบื้องวานน้องบอลเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับตัวนี้เด้อ โอ้ตัวนี้ถือว่างามเลยแหละครับพี่น้องครับสำหรับตัวนี้นะครับ
หยุดไปเลย
โครงสร้างสูงใหญ่มากนะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้เป็นควายท้องมั้งครับน้องบอล
ท้องครับท้อง
ท้องคือกันอันนี้เป็นท้องที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับท้องประมาณจักเดือนหรอครับ
ท้องได้6 เดือนแล้วครับ
ท้องได้6 เดือนตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวด้วยครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ท้อง6 เดือนผสมพอใดไว้ครับ
อันนี้พ่อบ้านๆครับ
ผสมพอบ้านๆคือกันนี่แมันบ่
พ่อบ้านๆ ครับพ่อบ้านๆครับครบตัว
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับอันนี้ผสมพอบ้านๆนะครับเด้อนี่ผู้ใดอยาก จะได้ควายตัวใหญ่ๆยาวๆครับแต่ว่าเพิ่นผสมพอบ้านๆไว้ซั่นล่ะนี่แหละแต่ว่าแม่เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นี่นะครับพี่น้องเนื้อหนังเอาส่วนท้ายก่อนก็ได้ครับพี่น้อง นี่ตัวสูงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้อาจจะเลย140แล้วล่ะเดี๋ยว จะพาไปเบิ่งทางนี้เนาะน้องบอลในวัดเราไปตัวนี้
ครับวัดแล้วครับเลย141นี่แหละครับ140 141นี่แหละครับ
ประมาณ141นะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเต็มเลยเต็มตัวครับพี่น้องทางนี้เนาะ
จับไงเช็ดเช็ด
จังตัวนี้ที่ว่าท้องไว้6 เดือนเนาะเห็นบ่
ครับ
อันนี้ขาดคันอันนี้ตรวจไปครับ
บ่ทันตรวจครับสามารถ มาตรวจก่อนก็ได้ก่อนสิขายครับ
ก่อนสิไปจะมาตรวจเอาอีกถ้าว่าท้องก็คือบ่ขาย
ครับ แม่นครับ
คือเก่าเนาะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ ราคาที่จะห้องต่อไปนี่ก็คือเพิ่นจะห้องไว้ที่ราคาติดท้องมันเถอะ
ครับ
เนาะเอาจังตัวนี้น้องบอลห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้220,000ครับสามารถต่อรองราคาได้ครับ
220,000นะครับพี่น้องเด้อต่อรองราคาได้ผู้ใดมักควายเลี่ยมตัวยาวๆนะครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งเอาพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งทางนี้บัดนี้ นี่แหละ
เสียบ
ทางหน้านะครับพี่น้องครับ
อ่ะยางพี่กะยางเพิ่นมึงแล้ว
ส่วนหน้านะครับเนาะ
ยางมึงเพิ่นมึงแล้วยางเลย
เอาให้พี่ให้น้องอู้เนอกว้าง
ยางมึงเลยยางมึงเลยอ่ะยาง
กว้างดีครับพี่น้องครับ คุณกีบย่างใหญ่เลยแหละครับพี่น้องคุณ
ครับเอา
เอาเห็นทายยางไปครับพี่น้องครับ นี่เด้อใครอยาก จะได้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับควายของน้องบอลเนาะ ต่อรองได้ทุกตัวเนาะควายก็ได้
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เราจะพาเบิ้งส่วนหน้าอีกชัดๆครับพี่น้องครับ
เบิ่งข้างหน้ากันเลยครับ อ่ะเช็คขึ้นรถ
นี่ หน้าเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องครับ พวกคิ้วพวกตาเป็นจังไดแก้มจำบ่พี่น้องคุณแก้มจำตะไนพี่น้องครับสองจุดคุณ
ครับเลย
เอา
เช็ดขึ้นรถ
นี่นะครับเด้อ หน้าเอิกครับพี่น้องครับบักเผาใหญ่เอาผู้ใดอยากจะได้มื้อนี้น้องบอลกับมีควายมาให้หลายตัวนะครับพี่น้องครับมีแต่ใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีให้นะครับเนาะเอาก่อนจะปิดคลิปนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พ่อน้องไปพูดคุยกับน้องบอลจังหน่อยเนาะเป็นได้น้องบอลการ ซื้อขายงัวควายในปัจจุบัน
ก็ช่วงนี้ก็ได้ขายดีอยู่ครับเพราะว่าถ้าสนามเปิดมันก็จะเป็นจังหนึ่งครับช่วงนี้
ครับแต่ว่าตอนนี้สนามพระท่านเปิดก็ถือว่า คนก็ต้องการหลายอยู่เนาะ
ต้องการครับเพราะได้จับได้เล่มอยู่ครับ
พอได้จับได้เล่มอยู่ว่าสั่นสำหรับน้องบอลนะครับพี่น้องเอาผู้ใดมักงัวก็เอาอยู่ช่วงต้นคลิปนะครับเด้อมีแต่งัวทองที่รับประกันทองแล้วล่ะครับผมแล้วก็ผู้ใดมักควายก็มาเอาอยู่ช่วงท้ายคลิปครับพี่น้องเอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับน้องบอลเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง